นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ขอให้ปู่ย่าตายายพนมมือขึ้นมาพร้อมกันเลยนะครับเพื่อจะได้อโหสิกรรมวจีกรรมให้กับเจ้าหน้าของเรานะครับนะ พนมมือขึ้นพร้อมกันเลยนะครับ
กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมทั้งสามนี้ ที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกิน ปู่ย่า ตายาย พี่ป้านาอา ญาติสนิทมิตรสหาย ที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกิน ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลาย จงโปรด อโหสิกรรม ให้กับข้าพเจ้า ในวันนี้ ด้วยเถิด เมื่อท่าน อโหสิกรรมแล้ว จงยกมือขึ้น สาธุ ขึ้นพร้อมกัน เถิดเจ้าค่ะ
สาธุนะครับตอนนี้สาธุแล้วเอาตอนนี้นาคก็เอากลวยนี้วางลงนะครับ นะเอาแล้วก็กราบลงไปที่ปู่นะครับนะเอาน้ำมาด้วยครับเอาน้ำมาด้วยเลยนะครับนะ กราบลงไปที่ปู่เลยแล้วก็ล้างมือล้างเท้านะเออ นะแล้วก็ล้างมือล้างเท้าให้ปู่นะครับ นะกราบสามครั้งแบมือนะครับนะบางคนก็ไม่เข้าใจนะครับนะเออแล้วก็เอาน้ำรดมือรดเท้า ให้กับปู่นะครับเออ เออ เออเอาคือเอาละอันนี้ก็ชื่นใจปู่ละเออเย็นเย็น เอ้ย ครับแล้วก็ไปกราบย่า ครับ เออกราบย่านะครับเนาะเออกราบสามครั้งนะครับนะกราบสามครั้งนะครับ ครับ อ่ะแล้วก็ต่อไปนะตอนนี้ก็กราบคุณยาย นะ กราบคุณยายไปนะครับ ครับต่อไปเลยครับเนาะต่อไปเลยเอาน้ำเสิร์ฟตามไปนะครับนะ เออเอากราบลงไปสามครั้งเนาะเออ เอาละกลับไปสวยๆเออ อ่ะขยับอ่ะขยับนิดนึงจะได้เอาเสื่อไป เออโอ้อุ่นรอคุณปู่ทับอยู่เออเอาเอออย่างนั้น เออ อ่ะอ่ะนะอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ เออ อ่ะตอนนี้ก็ชื่นใจแล้วพี่ป้านะอาเนาะเออเราก็จะได้ บุญได้กุศลไปพร้อมๆกันเมื่อมีลูกหลานได้บวชนะครับนะ อ่ะต่อไปนะครับน้ำต่อมาเลยน้ำนะน้ำเอออ่ะ เอออ่ะลดมือลดเท้าเนาะเออเหมือนฉะนั้นแล้วที่เราลดมือลดเท้าเพื่อต้องการเราทำให้มันถูกประเพณีนะครับเนาะประเพณีของชาวไทยของเรานะ อ่าอย่างเทศกาลก็ไปอย่างหนึ่งอย่างนั้นเขาเรียกว่าลดน้ำดำหัวนะครับนะ อย่างกระท่วงเทศกาลนะฮะลดน้ำดำหัวแต่บางคนไปลดมือลดเท้าอย่างเดียวอันนั้นไม่ถูกต้องนะครับนะเขาบอกให้พี่ป้าน้าอาได้รู้ตามนี้เลย นะบางคนก็ลดมือลดเท้าเย็นแล้วกลัวหนาวอะไรประมาณนั้นเมื่อฉะนั้นเราลดมือลดเท้าแล้วเขาจะเรียกว่าลดน้ำดำหัวได้ไงนะครับนะมันต้องลาดกันไปทั้งตัวเลยอาจจะวันๆหน่อยใครหนาวก็นะเอ่อที่ถูกต้องนะครับนะขอให้ทำกันอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าลดน้ำดำหัวนะครับนะ เออเอาละเสร็จแล้วนาคลุกขึ้นอ่า เอาคุณปู่คุณย่าเชิญเชิญม้วนม้วนม้วนแต่ติดกับคืนนะฮะเออนะ เออเอาเชิญไปนั่งที่เก่าตามสบายเลย